สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็เด็กๆ ห้องหมีพูห์ห้องของห้องครูแหม่มนะคะ ค่ะเด็กๆคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมแล้วค่ะเด็กๆ ซึ่งเดือนธันวาคมปี 2564 ก็จะจากเราไปแล้วค่ะเด็กๆ แล้วก็จะขึ้นปีพศใหม่นะคะ เป็นพศ 2565 ค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยวันสำคัญวันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าใบงานใบแรกนะคะ ของหน่วยนี้นะคะ เขาให้ทำอะไรนะ นี่เลยค่ะเด็กๆ เขาให้เด็กๆนะคะ เขียนคำนะคะข้างล่างนะคะ ซึ่งคำข้างล่างตรงนี้ เราจะอ่านว่า 1 มกราคม วันขึ้นปีใหม่ค่ะเด็กๆ อันนี้เป็นเลข1ไทยนะคะ เด็กๆ แล้วก็เป็นเดือนใหม่ก็คือเดือนมกราคมค่ะ ซึ่งตรงกับวันขึ้นปีใหม่นั่นเอง เด็กๆก็เขียนตามรอยปะเลยนะคะ ค่ะ พอเด็กๆเขียนตามรอยปะเสร็จแล้ว เด็กๆก็ระบายสีภาพเลยค่ะ เป็นภาพลูกโป่งแล้วก็เป็นคำภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งคำแรกอ่านว่า happy ค่ะเด็กๆ คำที่สองตรงกลางนี้อ่านว่า new ค่ะ แล้วก็สุดท้ายข้างล่างตัวนี้อ่านว่า year ซึ่งแปลว่า มีความสุขในวันปีใหม่ค่ะเด็กๆนะคะคำว่า happy แปลว่ามีความสุขค่ะ new แปลว่าใหม่ค่ะ แล้วก็ year แปลว่าปีนั่นเองนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะคำนี้อ่านว่า happy new year ค่ะเด็กๆ แปลว่ามีความสุขในวันปีใหม่นั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ใบงานใบแรกเราง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆ ระบายสีภาพตามจินตนาการ แล้วก็เขียนตามรอยปะคำข้างล่างเลย เป็นไงคะ ใบงานสำหรับวันนี้ยากไหมคะเด็กๆ คงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็รีบทำแล้วก็ระบายสีสวยๆ ส่งมาให้ครูแหม่มดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอแนะนำการทำใบงาน แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย